พี่คันนี้บอกเลยนะว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะรถปี 19 นะพี่ๆไมล์วิ่งไปแค่ 70,000 โลนะคะเสนอขาย 359,000 คันนี้นะคะสภาพสวยเดิมโรงงานมากๆพี่ๆขาได้ตัว cab เปิดได้นะคะเป็น smart cab นะพี่ๆภายในนะคะได้เบาะหนังค่อนข้างหรูหรามาเลยทีเดียวนะใครสนใจนะคะห้ามพลาดชมคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะ วันนี้พบเจอกับอันอันอีกแล้วนะคะ เพชรยนต์นะคะพี่ๆอยู่ที่เพชรยนต์เช่นเคยเลยนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะพี่ๆหรือว่าจะปักหมุดนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะ มันจะขึ้นเส้นทางนะคะใน Google Map ให้เลยนะคะพี่ๆสามารถเข้ามาได้ทุกวันนะคะ มาลองดูรถมา test drive เพื่อขอลองขับรถได้นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะเพชรยนต์นะขึ้นชื่อเรื่องรถเกรด A พี่ๆขาจะนำรถเกรด A นะคะ สวยๆนะคะ body เดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดและราคาดีๆ มาให้พี่ๆได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้อันอันเพชรยนต์นะคะ ขอนำเสนอคันนี้นะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆสายกระบะนะคะสำหรับรถนะไว้ใช้งานนะคะ บรรทุกหนักขนของพี่ๆขาหรือว่าเดินทางไกลๆนะคะสำหรับคันนี้อันบอกเลยว่าสวยถูกใจหลายๆ คนแน่นอนนะคะได้รถกระบะพี่ๆเป็น smart cab เปิดได้นะคะ ในราคารถเก๋งนะคะพี่ๆขาจะบอกว่าในราคารถเก๋งขนาดเล็กเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Navara Cab คันนี้นะคะ 2.5 E Black Edition ปี 19 พี่ๆขาเป็น 19 แท้นะคะ ไมล์นะคะวิ่งไปที่ 70,000 โลพี่ๆขากับรถปี 19 และตั้งขายเพียงแค่ 359,000 ถ้วนเท่านั้นนะคะพี่ๆขาได้ทุกอย่าง body รถเดิมจากโรงงานสภาพสวยๆ สีแดงตัดตามมาพร้อมชุดแต่งของตัว Black Edition ที่เป็นของนิสสันเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้นะ ชุดแต่งสวยๆ พร้อมสติกเกอร์ Black Edition ค่ะพี่ๆ ใครสนใจอยากเข้ามาลอง test drive นะคะพี่ๆขา 091 นะ 882 0616 หรือว่า ID AUN 19Z ทักเข้ามานะคะพี่ๆ โทรเข้ามาอันพา test drive ลองขับรถได้เลยนะคะไฟหน้าได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะแบบ LED นะพี่ๆ daytime นะคะมีมาให้นะส่องสว่างตอนกลางวันได้นะคะสำหรับ daytime running light นะคะในส่วนของไฟเลี้ยวแยกมาแล้วต่างหากพร้อมไฟตัดหมอกนะคะพี่ๆกระจังหน้านะคะเดิมโรงงานเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะพร้อมกับโลโก้นิสสันที่เป็นโครเมียมนะชุดแต่งด้านหน้านะคะตัวสเกิร์ตด้านล่างมีนะคะที่เป็นสติกเกอร์สีส้มเป็นชุดแต่งของเขาติดมาด้วยคันนี้นะคะส่วนซุ้มล้อจะเป็นสีดำนะคะเป็นดำตัดแดงแบบนี้นะคะถ้าเป็นตัว Black Edition นะคะชุดแต่งของเขานี่เป็นเดิมมาจากโรงงานเลยนะพี่ๆสภาพสวยมากๆนะคะในส่วนของตัวรถนะ body ทุกอย่างแนบๆเดิมๆพี่ๆค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้มเลยพี่ๆสภาพสวยๆนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกได้เลยว่า 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะได้รถกระบะ segment ยกสูงกระบะคันใหญ่ๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะมาดูในส่วนของตัวแม็กนะคะพี่ๆ แม็กจะเป็นแม็กเดิมนะคะอลลอยสีดำขอบ 18 นะคะพี่ๆขา ยางคันนี้นะคะเป็นยางปี19นะถ้าดูไม่ผิดนะคะน่าจะยางปี 19 ถ้ายางเก่าเสื่อมสภาพแน่นอนเราเปลี่ยนให้นะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อด้านหน้านะคะเป็นดิสเบรกนะคะพร้อม ตัวระบายลมร้อนนะคะช่องระบายลมนะคะสำหรับคันนี้นะสภาพสวยๆนะคะ ส่วนล้อด้านหลังนะคะพวกแหนบพวกโช้คอัพอันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านหน้าก็จะมีระบบการสั่นสะเทือนแบบระบบปีกนกอิสระนะคะปีกนกคู่นะคะพี่ๆเป็นอิสระนะแล้วก็ในส่วนของจะเป็นคอยสปริงนะคะที่เป็นคอยสปริงมากับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมกันโคลงมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะก็สามารถนะคะบรรทุกของได้เหมือนกันนะคะพี่ๆขาไม่ต้องเป็นห่วงว่ารถนะคะช่วงล่างมันจะแบบไม่ทนทานนะคะรับรองให้นะคะว่าแหนบด้านหลังอ่ะเขาก็ แหนบซ้อนมาให้เรียบร้อยพร้อมกับอัพโช้คอัพนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของ ตัวโช้คด้านในนะคะพี่ๆก็เดิมจากโรงงานนะคะไม่ค่อยมีร่องรอยของตัวสนิมสักเท่าไหร่นะคะพี่ๆโช้คยังใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้ไม่มีตัดไม่มีโหลดแน่นอนนะคะรถสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะแม็กนะคะไม่มีรอยขูดของตัวฟุตบาทหรือว่าเป็นรอยขูดแม็กมาเลยนะพี่ๆสภาพสวยๆนะคะพร้อมโลโก้นิสสันนะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นแม็กเดิมของเขาแบบนี้เลยนะสภาพสวยๆนะคะ ซุ้มล้อทุกอย่างนะคะพร้อมบันไดเหยียบนะคะเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์นะคะเส้นสายตัวรถนะ เดิมสวยนะคะพี่ๆกระจกนะเป็นสีคนละสีกับตัวรถเนาะดำตัดกับส้มนะคะแล้วก็พับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ มือเปิดเป็นเซ็นทรัลล็อกทั้งสองฝั่งค่ะพี่ๆขาพร้อมเบ้ากันรอยมาเรียบร้อยนะ คิ้วกันสาดมีติดมาให้นะคะคันนี้ได้กระจกเดิมจากโรงงานในส่วนของเสาอากาศนะพี่ๆจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะสามารถดึงออกได้เลยนะตัวเสาอากาศนะคะ สภาพสวยๆนะคะค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะสำหรับรถปี 19 คันนี้นะคะใช้งานได้อีกหลายปีพี่ๆขนของได้วิ่งยาวๆนะคะเครื่อง 2.5 นะคะพี่ๆ163 แรงม้านะคะคันนี้ถือว่าเหลือนะคะเหลือเลยนะคะพี่ๆถ้าใครอยากได้พื้นที่นะคะในการเก็บสัมภาระก็เอาแคปไป ถ้าใครอยากได้4ประตูนะคะเพิ่มนะคะในส่วนของผู้นั่งนะคะด้านหลังจำนวนผู้โดยสารก็เอา4ประตูนะคะพี่ๆมีในช่องอันเรียบร้อยนะคะดูได้เลยสีแดงดำเหมือนกันนะคะแต่คันนี้ราคาดีมากๆแค่ 359,000 เท่านั้นนะคะ นี่นะคะอันให้ดูนะช่วงล่างต่างๆนะคะ ด้านหลังนะคะแหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะพร้อมโช้คอัพนะ สภาพสวยๆคานทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะ ตัวแม็กนะคะไม่มีรอยขูดรอยครูดแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพสวยๆมาพร้อมกับนะคะ ที่เหยียบด้านหลังหรือว่าเป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังของเขานั่นเองนะคะคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะไฟท้ายก็เป็นไฟแบบ LED นะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างนะคะอยู่ครบเลยพร้อมกล้องถอยนะ กล้องถอยจะอยู่ในส่วนของมือเปิดตรงนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะที่เปิดฝาท้ายนะคะ เป็นชุดแต่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยไอตัวพวกแม็กไลเนอร์พวกนี้พี่ๆขาสภาพสวยๆเดิมๆนะไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะขอบไม่ปิ้นนะคะพี่ๆสภาพสวยๆเลยนะรถใช้งานน้อยมากๆกระจกก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะคะในส่วนของกระจกติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยไฟเบรกรุ่นที่3เป็นไฟ LED นะคะสำหรับคันนี้ สภาพสวยมากๆนะซุ้มล้อทุกอย่างเดิมๆพี่ๆสีไม่มีหลุดมีร่อนนะคะสำหรับคันนี้นะ รถยกสูงนะคะเป็นแคปยกสูงนะ ช่วงล่างนะคะนิ่มๆดีๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสภาพค่อนข้างที่จะสวยละเอียดมากๆนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆค่ะเพิ่งปรับสภาพเสร็จพี่ๆยังต้องขัดสีทำสีอีกนะคะพี่ๆค่ะต้องขัดตรงไหนเป็นรอยสะเก็ดหินโดนเล็กๆน้อยๆนะคะที่มันกระทบกับตัวสีรถนะเราเก็บเราดูแลให้นะคะเราไม่ได้ขายตามสภาพแต่อย่างใดนะแต่รับประกันได้นะคะว่าไม่มีพลิกคว่ำนะคะชนหนักตกน้ำกับสีกับกอไม้นะตัวหลังคานะคะของเขานะจะได้มาเป็นแบบ black top นะคะเป็นสีดำด้านนะคะเหมือนตัวฝากระโปรงเลยนะเป็นชุดแต่งของเขานะคะพี่ๆเดี๋ยวอันพาขึ้นชมภายในนะคะ เดี๋ยวอันพาขึ้นชมภายในเลยนะสภาพสวยแน่นอนนะคะมือเปิดก็เป็น central lock มาให้พร้อมๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ กระจกนะคะปรับออโต้1บานนะคะพี่ๆล็อกกระจกแล้วก็ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้ พวกนี้นะคะเป็นตัวทิปนะคะเซตหน้าจอนะพี่ๆพวกมาตรนะคะตั้งค่ามาตรต่างๆนะ ในส่วนของ พวกนี้ก็จะเป็นตัวรับโทรในพวงมาลัยนะคะโหมด cruise นะคะพี่ๆ ตรงนี้นะคะก็จะปรับในส่วนของตัวหน้าจอนะคะเพิ่มเสียงลดเสียง back กลับกดปุ่มนะคะพวกenter อะไรอย่างเงี้ยกดตกลงนะที่เกี่ยวพันกับตัวหน้าจอนะคะด้านในนะคะ ในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานอันนี้ซุ้มเสา B นะคะ หัวน็อตฉลากทุกอย่างอยู่ครบนะพี่ๆสีนะคะไม่เคยทำเลยนะคะไม่มีรอยผิวเปลือกส้มไม่มีรอยลักยิ้มแต่อย่างใดสภาพสวยๆนะคะสำหรับคันนี้เสา A นะคะแผ่นเพจนะพี่ๆจะติดอยู่ตรงนี้นะคะแผ่นเพจ เลขเครื่องเลขถังทุกอย่างนะ ตรงนะคะตรวจสอบได้กับตัวสำเนาตัวรถเลยนะ หัวน็อตนะคะ mark QC เดิมๆจากโรงงานนะคะ แป้นเหยียบนะคะพี่ๆอันนี้เหมือนเจ้าของเดิมเขาใส่มานะคะ พวกคลัตช์อย่างเงี้ยนะคะพี่ๆพวก เบรกพวกเกียร์นะคะ เหมือนเขาใส่มานะ สำหรับคันนี้นะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาพี่ๆหรือว่าเกียร์ manual เรานั่นเองนะคะ6 speed นะคะ สำหรับคันนี้ก็ได้พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction หนังเดิมนะคะ จากโรงงานนะ เป็นหนังแท้นะคะ ตัวเบาะก็เป็นหนังนะคะ กึ่งผ้านะคะ คุณภาพสูงนะ เป็นเบาะนะคะ แท้จากโรงงานแล้วก็เป็นตัวเบาะกึ่งผ้าแบบนี้นะคะ เป็นผ้าคุณภาพสูงด้วยนะ สภาพสวยๆนะ มีช่องวางแก้วน้ำข้างๆตำแหน่งของเบรกมือ 1 จุดนะคะพี่ๆ2ตำแหน่งนะ นี่นะคะ ที่พักแขนนะคะ มาพร้อมกับ power outlet 1 จุดนะคะ ตรงนี้ ก็สามารถเก็บสัมภาระด้านในได้เนาะแล้วก็มี USB นะคะ AUX ให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ของได้ แล้วก็มีในส่วนของ power outlet อีก 1 จุดตรงนี้นะคะ แอร์นะคะ ก็เป็นแอร์แบบปรับระดับค่ะพี่ๆ คันนี้ได้เป็นแอร์ปรับระดับ หน้าจอนะคะคันนี้ เป็น push start นะพี่ๆ เป็น push start นะคะ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะ มันก็กดเล่นได้นะคะ วิทยุ FM AM CD นะคะ เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ คันนี้รองรับ USB แต่ว่าไม่ได้เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะพี่ๆ เป็นหน้าจอที่เป็น หน้าจอ มีหน้าจอโชว์ขึ้นมาแบบเป็นดิจิตอลนะคะ แต่ว่ากดแบบปุ่มข้างๆ เอาไม่ได้สัมผัสนะคะสำหรับคันนี้ เพิ่มเสียงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปรับเปลี่ยนคลื่นโหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เล่นได้นะ ก็สามารถ control หน้าจอได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ นะมันจะสามารถปรับเซตเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ในตัวของหน้าจอ นะ ก็ใช้งานได้สะดวกสบายอยู่เหมือนกันนะคะปุ่มตำแหน่งไฟฉุกเฉินนะ นี่นะคะจะขึ้นโชว์แบบนี้ แล้วก็ปรับช่องลมแอร์พวกนี้นะคะ นี่นะคะ นะสภาพสวยๆเนี่ยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากมาทดลองขับมาได้เลยพี่ๆค่ะ อันพาทดลองขับได้นะคะ ในส่วนของ กระจกก็เป็นตัดแสงแบบ manual นะคะ มีช่องเก็บ แว่นตาให้1จุดนะคะ ไฟเก๋ง ตัวไฟไม่แน่ใจว่าเปิดยังไงนะคะ เดี๋ยวอันให้พี่เขามาเช็คให้พี่ๆค่ะ ส่วนนะที่บังแดดนะคะ มีในส่วนของกระจกให้นะคะสองฝั่งนะคะพี่ๆมีหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งด้านผู้โดยสารนะคะ แต่ว่าสี่ประตูมีสองฝั่งนะคะ คันสี่ประตูมีสองฝั่ง อันนี้เป็น cab ก็จะมีหนึ่งฝั่งนะพี่ๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ เป็น cab เปิดได้ด้วย เดี๋ยวอันเปิดด้าน cab ด้านหลังให้ดูนะ นี่นะคะ เป็น smart cab อึ๊บเปิดแบบนี้นะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ แผงประตูนะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่เคยโดนงัดโดนไขเลยนะคะสภาพสวยๆเลยนะสีเดิมสม่ำเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะในส่วนของผู้นั่งโดยสารนะคะ ด้านหลัง ก็เป็นแคปเปิดได้นะพี่ๆก็สะดวกสบายนะคะ ต่อกันนะคะ ขึ้นลงเช่นกันเนาะเวลารับญาติคงกลคองแก่นะคะ ขึ้นไปก็ขึ้นได้ง่ายนะ ไม่ต้องปรับพับเบาะนะคะ สามารถเปิด smart cab ขึ้นได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องระบายลมแอร์ด้านหลังด้วยนะคะจุน้ำมันได้นะคะ 80 กิโลลิตรนะคะ80 ลิตรนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 10 นะคะ 10 กว่านะคะ10 กิโลต่อลิตรนะคะ เครื่อง 2.5 พี่ๆ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่แรงม้าสูงนะ พอสมควรนะคะ 163 แรงม้า แรงบิดก็อยู่ที่ 409 นิวตันเมตรเลยนะคะ ก็ จัดได้ว่าเป็นรถที่กินน้ำมันก็พอสมควรนะคะพี่ๆ ก็อยู่ที่เครื่องเขาด้วยเนาะ เครื่องเขาก็ 2.5 แล้วพี่ๆ พอกับ Fortuner พอกับกระบะ 2.4 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองมา test drive นะคะพี่ๆมาได้เลยนะ เดี๋ยวอันนะคะจะพาพี่ๆไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องยนต์ มาค่ะพี่ๆในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.5 นะคะพี่ๆค่ะเป็นเครื่อง 2,500 เนาะหรือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ VGS Turbo นะคะพี่ๆค่ะเป็นเครื่อง 2.5 นะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีกำลังเทอร์โบแปรผันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ 163 แรงม้าพี่ๆกับ100กับ 409 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ถือว่าจุๆเหลือๆเลยนะคะสำหรับแรงม้า 163 ตัวนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็เครื่อง 2,500 พี่ๆ ก็เหลือๆนะคะสำหรับคันนี้ขับเดินทางขับขี่นะคะระมัดระวังด้วยนะคะรถแรงนะ เราไม่ต้องไปแรงตามรถนะคะพี่ๆให้มันเป็นแค่ ตัวของเครื่องยนต์ก็พอนะคะสำหรับคันนี้นะ หัวน็อตทุกอย่างนะคะ สีคานเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไฟหน้านี่ก็เดิมโรงงานนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ ตัวคานนะพลาสติกครอบคานไม่เคยโดนงัดโดนถอดออกเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะ นี่นะคะ อันให้ชมเลยนะคะ มาลองดูรถมา test รถได้นะพี่ๆนะคะ ใครสนใจนะ อยากเข้ามามาได้เลยนะคะ แบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างพี่ๆขาอันดูแลให้พวกเราดูแลให้นะ บริษัทเราจัดการให้เรียบร้อยนะ เปลี่ยนถ่ายเช็คแบตเตอรี่ก่อนปล่อยเสมอทุกคันนะคะ ออกไปต้องพร้อมใช้งานนะคะ คันไหนแบตเก่าเสื่อมสภาพเปลี่ยนเป็นแบตใหม่ให้เลย น้ำมันเครื่องของเหลวป่อนก่อนปล่อย เปลี่ยนก่อนปล่อยทุกรอบนะคะ ให้ดูนะฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรง เม็ดองเม็ดอาร์คพี่ๆขารูกลมพวกนี้เดิมๆมอกอยู่เดิมๆนะ พลาสติกนะคะกันกระแทกนะพี่ๆพวกนี้ยางกันกระแทกนะคะ สภาพสวยๆทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยฉนวนกันความร้อนพี่ๆสภาพ 100% เลยนะคะไม่มีตกท้องช้างแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ขอสรุปเลยพี่ๆนะคะ เอาเป็นว่าคันนี้นะคะ ราคารถเก๋งแน่นอนนะ 359,000 เท่านั้น รถปี 19 ไมล์แค่ 70,000 พี่ๆค่ะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 ต้นๆ พี่ๆ ได้เครื่องยนต์ 2.5 ได้ smart cab นะคะ คันนี้โคตรสุดพี่ๆค่ะในราคานี้นะ ใครสนใจนะคะ อยากลอง test drive ลองขับรถนะ โทรมาเลยนะ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z นะคะ ยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อันฝากไว้ด้วยนะ พี่ๆ ใครสนใจทัก Line Inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ 4 ประตูที่เป็นสีเดียวกันด้วยนะคะ ดูในช่องอันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวนะคะลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ